สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะ บ่ได้เข้าป่าสองมือพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งผักกูดซอยยายพรใหญ่หนีจากแล้วพี่น้อง ผู้ใดจะมาเก็บก็มาเด้อพี่น้องเอ้ยผักสิใหญ่หนีจากเบิดแล้ว มื้อนี้ยายพรเข้าป่าพี่น้อง อันสิมาเก็บผักกูดไปยำวุ้นเส้น มื้อนี้พี่น้อง ข่อยซื้อหมู ซื้ออัน อิหยังก็กุ้ง ปลาหมึก แล้วก็หอย มาไว้ถ้ายำวุ้นเส้นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย <coughs> ผักไหม โอ้ยสะอ่อนพี่น้องเลย ถ้าแม่นยายพรส่งออกได้เนาะพี่น้องเนาะยายพรรวยเลยนี่พี่น้อง <laughs> ผักฟรีในต่างแดนนี่พี่น้องเอ้ยมีแต่คนอยากได้อยู่ต่างประเทศพี่น้องแต่ว่า บ่สามารถสิส่งออกได้พี่น้อง <laughs> มาเบิ่งซอยกันดูนี่ ถ้าส่งออกได้ยายพรนี่รวยเลยพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> งามคัก พู้นน่ะ พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งซอยกันเลยนี่ อดบ่ได้ล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งแหน่ มีแต่งามๆ ผักในต่างแดนของฟรีพี่น้องเอ้ยผักก็ได้ เบิ่ง มีแต่ยอดอ่อนๆ ยอดกำลังพอลวกกินกับป่นกับแจ่วเลยพี่น้องเอ้ย คุณน่ะงามคักบ่พี่น้อง มีแต่ก่องามๆเก็บเอาดอนนี่ก็พอละพี่น้องมึงเนี่ยแห้งถึกน้ำฝนพี่น้องเอ้ยแห้งแต่งามเร็วบาดที่นี่สองมือแดดสามมือฝนตกพุ่นได้พี่น้องนี่สองมือสองมือยายพรบ่ได้เข้าป่าพี่น้องฝนตกให้เพิ่นสองมือแดดแจ่มๆ <laughs> อีกสามมือฝนตกพี่น้องอากาศครึมครึมหนาวหนาวอยู่นี่หิมะลงบนเขาพุ่นน่ะสองก่อพุ่นแห้งงามคักพุ่นน่ะงามคักบ่โอ้ย วางสองมือ <coughs> วางสองมือแม่พี่น้อง <laughs> ยายพรมาเข้าป่าได้ของแถมกลับบ้านนำสองโตพี่น้อง เห็บกลับบ้านนำสองโตได้น้องเห็บกลับบ้านนำเลยของแถมจากป่าธรรมชาติพี่น้อง <laughs> โอ้ยแต่มันงามคักงามแน่พุ่นกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะอยู่ในป่าแห่งก่อใหญ่พี่น้องพุ่นน่ะป๊าดก่อพุ่นงามคักมาเอาก่อนี่ซะก่อน ให้เบิ่งก่อนนั่นดูพี่น้องมางามคักแท้นะ พุ่นน่ะ พี่น้องเห็นบ่ ป๊าด เอา เบิ่งแหน่ พุ่นน่ะ ป๊าดสวดเจ้งเพ่งอยู่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งซอยกันดูนี่ โอ้ย พี่น้องทั้งประเทศไทยสร้างบ่ขี่รถบัสมาเก็บได้เนาะพี่น้องว่าบ่ เบิ่งแหน่ ใกล้เต็มถุงแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ป๊าด เบิ่งดูกอนี่แหมสองกอนี่ งามงาม พูดน่ะ เบิ่งแหน่ โอ้ย งามคัก พุ่นน่ะ พี่น้องไอ้เบิ่งสองก่อพุ่นสามก่อพุ่นงามงาม อัน พักไปสองมือมากกับพ่อ ผักกูดงามคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเพราะว่าอัน ดินเพิ่นอุดมสมบูรณ์ โอ้ย งามคัก เบิ่ง พี่น้องเบิ่งกอนี้ดูนี่ โอ้ย เบิ่ง เบิ่งความสวยงามอ่อนอั่วรั่วพี่น้องเอ้ย เบิ่ง อ้าวเบิ่งดู <coughs> งามคัก คุณพี่น้อง ยายพรสิได้เต็มสอบแล้วพี่น้อง ป๊าดเบิ่งแหน่ สามก่อนี่พี่น้องดู งามคักโอ้ยอ่อนอัวรั่วอยู่ ก้านมันนี่แห้งหวานได้อพี่น้องก้านยาวๆมันนี่แกงส้ม ลวกกินกับน้ำพริกกะปิ กับป่นกับแจ่วนี่แซ่บคัก มื้อนี้ข้อยก็สิเก็บเอาเต็มถุงหน่อยข้อยก็จะกลับบ้านแล้วเด้ จะพาพี่น้องเฮาไปยำวุ้นเส้น ตามไปเบิ่งตามไปกินยำวุ้นเส้นนำยายพรเลยพี่น้อง มื้อนี้ เออเออโอ้ย นั่งถือกันต้นตำแย่โอ้ยแต่มันคันคักบาดที่นี่ เอฟ ซี เพิ่นว่ายายพรข่อยอยากได้อัน <laughs> อิหยังก็เพิ่นว่าดอกตำแยมันงามเจ้าสิเอาไปหยังมัน ดาดเราเก็บคือหยังนี่ เอฟ ซี ข่อยจังไดข่อยว่าอยากได้อัน <laughs> หมากตำแยกลับบ้านละว่าซั่นล่ะ โอ้ย โอ้ยงามคัก มีแต่ยอดใหญ่ๆ แห้งถึกน้ำฝนแห้งแต่งามแต่อวบพี่น้อง มาเบิ่งสามสี่ก่อนี่พี่น้องงามคักบ่ เบิ่งความสวยงามของเพิ่น ผักเต็มป่าอยู่พี่น้อง กำลังงาม เอายายพรก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ยายพรก็จะกลับบ้านแล้วพี่น้องไปยำวุ้นเส้นกัน เบิ่ง มีแต่ก่องามๆพุ่นน่ะ เก็บเอาสามก่อนี่ก็กลับบ้านได้บัดนี้ <laughs> ไปพี่น้องตามไปกลับบ้านยายพร พาไปยำวุ้นเส้นเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายพรเสนอเมนูยำผักกูดพี่น้อง มาลงมือยำกันเลยค่ะ อันนี้ก็ น้ำยำทำเสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ น่ากินบ่พี่น้อง ยำผักกูดใส่วุ้นเส้นใส่หมูและ หอย ปลาหมึก กุ้ง มาเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ ยำผักกูดจานใหญ่น่าทานมากค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ยำวุ้นเส้นใส่ผักกูดยอดใหญ่ๆอวบๆพี่น้องเอ้ย มามา